สวัสดีค่ะ วันนี้เมียพาเที่ยว EP 5 นะคะ วันนี้เราจะไปเก็บ dive ที่ 3 ที่ 4 นะคะ ที่เราค้างไว้เนาะของ Open Water ครั้งที่แล้วที่แสมสารค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้านะคะ ไม่ได้เห็นภาพนี้มานานหลายปีแล้ว ก็สวยมากๆเลยนะคะ ระหว่างที่ขับรถไปเนาะ ก็มาถึงท่าเรือแล้วค่ะ ให้ดูบรรยากาศก่อนออกทริปวันนี้ก็อากาศดีเหมือนเดิมเลยค่ะ
ทิศหนึ่งเนี่ย สังเกตไหมว่ามันจะมีวงกลมวงกลมหนึ่งมันจะมีกี่องศา
สี่ อ้าวไม่ใช่ อ๋อสี่ทิศสี่
360 องศาใช่ไหมนี่เราตามกฎเลยเราจะตั้งทิศเหนือเนี่ยไปไว้ที่0 องศาตลอดเวลา
อ๋ออ๋อบิมลืมบิมลืม บิมอย่าหมุนอันนี้สิ
ก็เรียนเพิ่มเติมนะคะ เรื่องเข็มทิศเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเตรียมไปใส่อุปกรณ์ลงน้ำกันค่ะ ก็ใส่เวทสูทเสร็จแล้วนะคะ ก็ต้องมาเตรียมเข็มกลัดตะกั่วของตัวเองนะคะ แล้วก็เราก็เริ่มใส่อุปกรณ์ดำน้ำนะคะ เริ่มจากประกอบเสื้อที่เราจะใช้ก่อนเนาะ แต่ว่าแท้งอากาศนี่เขา ประกอบไปให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมเช็คความเรียบร้อยก่อนที่จะลงน้ำด้วยนะคะ พร้อมแล้ว ก็ลงน้ำกันหมดแล้วนะคะ แก๊งชาวแอตแลนติสเนาะ มารีเนอร์ก็เตรียมพร้อมที่ <laughs> จะไปดูกันแล้วค่ะว่าวันนี้ที่แสมสารมีปลาอะไรบ้าง เริ่มด้วยน้องตัวแรกเลยนะคะ Stonefish หรือปลาหินเนาะ ก็ดูยากมากเลยว่าเป็นเขานะคะ ทำเนียนเนาะ จริงๆพอลงมาลึกๆแล้วก็เห็นทั้งดอกไม้ทะเลนะคะ ปะการังแล้วก็ปลาหลากหลายชนิดมากเลยนะคะ ถ้าเกิดไม่ลงมาลึกขนาดนี้ก็ไม่ได้เห็นเนาะ ปลื้มสุดๆ เจอน้องปลาหินอีกแล้ว นางทำเนียนนอนนิ่ง นะคะ ถ้าไม่สังเกตก็ไม่เห็นเนาะ น่ารักจัง ตัวนี้ถ้าดูไม่ผิดนะคะ น่าจะเป็นน้องปลาปักเป้าเนาะ แต่ว่าเป็นตอนที่นางปกติอยู่นางยังไม่พองนะคะ ก็ เป็นปลาที่ ว่ายอย่างช้าๆเนาะ เหมือนพวกเราเลยนะคะ ที่ค่อยๆว่ายไปอย่างช้าๆนะคะ ดูท่าซะก่อน <laughs> อันนี้ก็น่าจะเป็นปักเป้าอีกตัวเนาะ แต่น่าจะเป็นจุดดำนะคะ ตัวใหญ่กว่าเมื่อกี้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่เนี่ยหอยเม่นเยอะมากเลยนะคะ ก็โดนตำไปแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นประสบการณ์ใหม่เนาะในการเจ็บตัว อันนี้เป็นน้องปูแต่งตัวนะคะ ก็ครูสอนดำน้ำบอกว่าเขาจะมีเครื่องประดับอยู่ข้างบนหัวเขานะคะ น่ารักมาก อันนี้ไม่รู้จักนะคะว่าเป็นปลาอะไรเนาะ แต่ว่าน้องอยู่รวมกันเป็นฝูงน่ารักมากเลย ก็ดำน้ำเสร็จแล้วนะคะ วันนี้เห็นปลาเยอะมากก็เลยต้องออกมาทำทรงนะคะ ทำเป็นชมวิวหน้าเรือนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้แบบอากาศค่อนข้างดีแล้วก็เห็นปลาเยอะมากเลยนะคะ ก็เป็น happy trip อีกวันหนึ่งนะคะ ใครที่ไม่เคยลองดำน้ำลึกลองดูนะคะ เพราะว่าเราจะเห็นปลาที่เราไม่สามารถเห็นได้ในน้ำตื้นเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยค่ะ หมดแล้วนะคะวันนี้เจอกันใหม่ EP หน้ากับเมียพาเที่ยวค่ะ บ๊ายบาย